เราจะมาทาอะไรกันบ้างครับบางวันนี้เราก็จะมาซ่อมหลักหอยอ๋อซ่อมหลักหอยครับว่าตรงนี้มันอย่างเสียให้เราก็ได้ได้ได้โชม์มันสักเดี๋ยวไปเลยครับไอตัวไหนที่มันเป็นหลักหลักที่มันพังแล้วเราก็เดี๋ยวเอาไม้ไผ่เราปักใช่ไหมครับใช่เอาม้ไปไม่ปักอันนี้ยังฉับไปครับอันนี้ก็พึ่งซ่อมไปเราจะรู้ได้ไงครับว่าอันไหนมันแบบว่าเราต้องเปลี่ยนแล้วครับผมมันหักกับมันผุ เราใช้ไม้อะไรก็ได้ไหมครับไม้อะไรก็ได้ครับแต่ว่าที่่ทีเน้นคือไม้เพยครับอันนี้น่าจะใส่ได้อันนี้อันนี้น่าจะครับเราเราดึงตัวนี้ยครับดันดันอ๋ออ๋อหักแล้วหักเลยปอดเลยอ๋อถ้าหักอย่างนี้คือเราต้องเปลี่ยนใช่ไหมครับเปลี่ยนเปลี่ยนอ๋อเปลี่ยนเลยทำยังไงครับบางเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุกไหมโอเคครับเดี๋ยวบางทำให้เราดูใช่ไหมเดี๋ยวทำให้ดู นี่อันนี้ฮักฮักกระตุกเปลี่ยนแก้เชือกก่อนใช่ไหมครับแก้เชือกจะแก้เชือกโคนก็ได้ปักลบปักก็อกปักก่อนก็ได้ใช่ได้แปลว่าตอนผูกนี้เราต้องผูกให้แก้ได้ด้วยใช่ไหมบ้างพาเชือกนี้เราจะใช้ยตลอดเป็นเชือกอะไรครับบางอันนี้เป็นเชือกเชือกสามมิลสามมิลปกติเชือกนี้จะใช้ยตลอดครับอันนี้เอาหมดมาปักเลยฮะปักหนึ่งอ่ะปักงแค่ให้มาก ปักก็คือปักลงเทเดิมเราปักลงไปเฉยๆอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมครับนี่ครับปุมมันนินเลยก็ดึงกดใช้หรืองกดกดลงไปครับนี่กดได้ยังได้ยังได้อีกครับต้องกดแค่ไหนฮะกดก็คือให้มันแหมนเน้นใช่ไหมเสียแลวก็ดึงเขี่ยลับมาไว้ที่เดิมไว้ที่เดิมใช่ไหมครับต้องไว้บริเวณข้ออย่างนี้ครับบางเพราะว่าถ้าถ้าไรตรงนี้ มันจะเลื่อนมันจะจะเลื่นลงก็ลงมาตรงนี้ครับเอาไว้ให้แข้งถีบโขดเลยแล้วก็ผูกไว้มันเด้งฮักโขแล้วก็ดึงแนงมีเทคนิคในการปผูกไหมครับบางนี่ครับนี่ต้องต้องยึดต้องให้แน่นเลยยึดให้แน่นนะ้าไม่แน่นนี่มันจะเยอะลนอ๋อถ้าอย่างนี้คือเรียบร้อยเรียบร้อยครับใช้ได้นานไหมครับบางถ้าเกิดหมดลักษณะนี้ประมาณปีปี ปีวกว่งปีกว่าปีกว่ากว่านี้ถ้าผมมันมันหักเราตอนตเปลี่ยนไหมเปลี่ยนใหม่หมครับต้องมัดมัดายนี้ก่อนเชอะรุงแล้วก็อืมอยู่ได้แข้งโดยโดยเฉียกข้ามันแล้วก็ห้าโคมาไปนี่คือห้าคคเป็นเป็นถีลกดึงดึงไงมันให้มันเน่นปันกับไว้กับ ปั่นปั่นกลับมาครั้งนี้แล้วก็ฮักโคมุมนี้เราก็ดึงเอาให้เน้นหน่อยก่นผวนน้ำมันเฉียวได้เลยครับลังจากเราซ้อมเล้วนะซ้อมเล้วครับซ้อมลักเตะฟังฟังง้ซึ่งทีนี้เราจะ ซึมปกติมันจะมีอยู่ห้าโลครับห้าโลเราจะซึ่มให้มันเป็นหกยิงขึ้นมาครั้งนี้นึงนิดอ่าซึ่งมีมันได้สูงสุดกี่ล้อครับบางได้ถึงหกถึงเจ็ดโลอ๋อครับอย่างว่าประมาณหนึ่งขืนนี่ได้ครับนี่เราจะเสริมล้อยางกันใช่ไหมครับใช่ครับครับเอาล้อยางที่เราเตรียมมานะเดี๋ยวบางลองทําให้ผมดูก่อนนะว่าทํำยังไงเนียนี่กับวิธีการพวกพวกล้อยางครับนี่กับอผูกให้แน่นเหมือนเดิมใช่ไหมครับ อันนี้มันจะมีมีมีลกลอกไตตัวเลยนี่มีลกอกยตตัวนะครับคือ,ค,อคือไม่มีไม่มีหลุดแล้วไม่มีหลุดนะครับแค่นี้ฮะครับโอ้ง่าย <แก S 1> มากเลยแค่นี้โอเคฮะไม่ไม่หลุดแล้วไม่หลุดแลบเอาเลยกนะับพวกอ่ะเอาเนี้ยครับวิธีพวกดึงให้ให้รอติดกับเชือกน,นี้เลยแล้วก็ทอดไปที่แล้วก็ดึงมาเป็น งนอันนี้เราจะได้ซ้ำที่ก็ได้ซี่ที่ก็ได้แต่ขัน้นตอนทุตไายต้องต้องลกบแบบนี้เลยครับต่อไปใ,ใครก็ไม่ใครัครบใยดได้แต่รถเดี๋ยวให้หน้องบดลองลองลองสักล้อตรงนี้ลองสักล้อนึงนะครับอันนี้เราต้องดึงอ,ออกไปก่อน<ม>ใช่ไหมครับ มันเหลือที่ว่างแล้วก็ได้ลองผูกมันต้องหันด้านไหนครับบารด้านด้านไหนได้ด้านไหนก็ได้ใช่ไหมคราวนี้เราผูกแบบที่บางบอกนี่แหละเดึงมาให้มันติดอยู่กับอเสื้อพันพันกลับไปพันกลับไปอย่างเงี้ยอ่าทีนี้ดึงดึงดึงขึ้นไปครับอ่าอันนี้ไงต่อฮะข้ามมาข้างนี้ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้ตัวนี้เลยอ๋อข้ามาสังนี้อ่าก็ไปตรงไหนต่อครับรถรถเข้าไปรถเข้าไปก็ผูกเน้นกุมตรงนี้ไว้เน้น อ่าตรงนี้ไม่แน่นแล้วก็ดึงได้เลยดึงเลยของแค่นี้ก็อยู่แล้วนะบางไม่ไม่ว่าเราทำอีกสักสองสามรอบใช่ไหมใช่ทำจำแบบแบบเดิมแบบเดิมนะอย่างนี้ไหมเอาไม่ค่อยจะเหมือนแบบเดึงแน่นแน่นดึงแค่แน่นอย่างเดียวนะครับอ่าได้ยังไงต่อฮะได้แล้วทีนี้มัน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 เฉียบ มัดเชือกแค่มัดแบบนี้เลยโอเคครับให้ติดนี่เลยให้ติดนี่แหละอ่าอ่าโอเคโอเคโอเคครับอย่างนี้นี่คือเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเรียบร้อยแลยครับนี่คือเท็จเปเสร็จแล้วไม่ลุกไม่ลึกับไม่ลึกครับเพราะมันมันจะอยู่โดยโดยโดยล็อกนี้ครับถ้าเราไม่ไม่ไม่ใช่ล็อกแบบนี้ก่อนนำนำผลไปแบบนี้นี่มันจะต้องมีถุงล็อก บางก็ต้องตรวจเช็คตลอดใช่ไหมว่ามียาเส้นไหนที่มันตรวจเช็คหลอดหลดนี่เสียเราก็ต้องต้องเปลี่ยนตามปกติก็เราจะทําประมาณห้าห่วงหรือว่าหกนะฮะห้าหกห้าถึงหกใช่ไหมไม่เกินประมาณเจ็ดเจ็ดห่วงเจ็ดห่วงก็ไม่เกินนประมาณนึ่งว่าแล้วหลังจากคร้อมตรงเ็จเราก็จะไปห้าโลที่เสียเสียเผื่อจะเอาโลไม่ไปซ่อมเดี๋ยวเราจะเข้าทางตรงนี้ นี่น้ำเริ่มขึ้นแล้วครับน้ำเริ่มขึ้นมาแล้วนี่ตอนนี้เดินข้าไปในครับทั้งเดียวน้ำมันจะท่วมเราก็จะข้าไปข,ไปของไม่ไม่ต้องบุกกุ่นเข้าไปช่องนี้เลยใช่ไหมครับครับสองนั้นเลยเยอะไปหฮล้อเสียเสียตัดอกแล้วก็ซึมเราจะรู้ได้ไงครับว่าล้อไหนมันเสียแล้วครับบางก็ดูที่ว่าขึ้นคนุนขึ้นขึ้นใหญ่ใหญ่หญมันมันจะมีใหญ่ ถ้าว่ายัางยังไม่มากนี่ก็คือเว้นไว้ก่อนล้อพอขึ้นใหญ่แล้วหอยมันจะไม่เกาะใช่ไหมครับบางใช่ครับเนี่ยแบบนั้นแบบมันมีอยู่โลตรงนั้นกลางนางอันนี้อ่ะบางใช่ครับอ<ช>๋อครับนะฮะอันนั้นมันเป็นโรติเสื่อมเลยครับดึงดึงมาได้เลยอันนี้ดึงเข้ามาได้เลยใช่ไหมดึงดึงมาเดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆหน่อยฮะอ๋อตัวนี้ใช่ไหมครับน้องไม่เอาเอาบีบมีมีเดี๋ยวว่าเรื่องเอาไม่เท่าไหร่ นี่คือ,อก้อ,อ,กน,น,อนี่คือเส้นใยที่มันหลุดลอกมาครับจากการที่เราดึงหอยครับ,บนั่นแหละมันมีอายุการใช้งานที่นั่นเนี่ยครับอันนี้อันนี้อันนี้ได้ไหมครับอันนี้คืออันน <c oughs> ี้เอาไว้ทำอะไรครับช้ตะลอดช้หั่นได้สารพัดอันนี้สารพัดนตัดไม้ครับคุมมากนี้เราได้โลที่ต้องเปลี่ยนแล้วเนี่ยครับเสียมาแล้วเราไม่แลัวไม่กล้วเราก็ต้องตัดอก อันนี้หั่นไปเลยใช่ไหมครับอ๋อันนี้เราเก็บไว้เพื่อไว้ที่ที่กระเจาะครับแล้วก็เราก็เปลี่ยนอันใหม่ใช่ไหมยมาฮะเปลี่ยนอันใหม่นี่นะเปลี่ยนเลยแล้วก็ผูกเหมือนเดิมใช่ไหมบางผูกเหมือนเดิมอย่างเงี้ยเอาเลยให้ผมผูกอ่ะผูกเลยมันจะอยู่ไหมบางอยู่ครับเดี๋ยวฮจุดนี้ฮะ อ่าดึงมาอีกทีอีกทีกรดเฉพตุ๊บเลยอีกสักรอบไหมครับหรือว่าไงฮะพอแล้วพอแล้วนะไม่ดึงเลยไม่ดึงแล้เฉาะตุ๊บเลยเฉพาะตุ๊บเลยอ,อืมรถไอ้ใบติดกับตรงนี้อ,เ,เ,อ,เ,เ,อ T เอาเรียบร้อยครับอันที่สองเิ่มง่ายแนละ้ว โอเคถ้านี้มันอยู่แล้วใช่ไหมบ้าอยู่แล้วอยู่แล้วเราเปลี่ยนเฉพาะล้อที่มันเปื่อยกับล้อที่มันเป็นเส้นใยใช่ไหมบางอย่าประการล่งนี้ถ้าเกิดมันติดเยอะๆแล้วหอยก็ยังติดใช่ไหมครับไม่ไม่ติดก็ไม่ติดเราเราต้องออกไหมครับต้องออกต้องอกอ,งอกเหมือนกันใช่ปกติเราจะต้องเข้ามาชมมาดูเลแลวก็่อยเป็นประจำพอเจอลักฮักนี่เราต้องเปลี่ยนไหมทันทีเพราะว่าถ้าลูกรอลงไปอย่ทติดี่โครุ่นนี่มันห้อยมันจะไม่เก อ่านี่พบแล้วอันนี้ถือว่าอ่าใช่ใช่ครับอ๋อแบบนี้ใช่ไหมครับใช่อ่าน้องเมย์ลองเปลี่ยนดูไหมครับไม่ยากหรอกเมื่อกี้เห็นบางทําให้ดูแล้วใช่ไหมผู้หญิงทําได้ไหมครับบางลองลองดูก่อนอาลองดูก่อนทำยังไงครับบางต้องรู้ขวัญใช่ไหมบางอ่าใช่เดี๋ยวเดี๋ยวระวังนะลุกไปไม่อนโอเคเดี๋ยวให้บางลงไปก่อนแล้วเดี๋ยวให้น้องเมย์ลองทําดูนะครับน้องเมย์ลองเดี๋ยวนั้นน้องเมย์ต้องลงไหมคะไม่ต้องลงเดี๋ยวลงลำบากบ้างอ่าอ่าอันนี้น้องเมย์เป็นคน กดป่ะยืนเลยยืนพี่บอสครับพช่วยหยิบให้น้องอ๋อได้ครับได้เอาเลยนี่เรงขนาดนี้กดลงไปได้เลยใช่ไหม bang เอาไปเลยออกแรงกดหน่อยเร็วใช้น้ำหนักตัวด้วยโอ้ฝีมือฝีมืออย่างนี้ได้ใช่ไหมได้แล้วได้หรอคะไหนต้องดึแน่นก่อนแน่นหรือเปล่าแน่นเลยไหมยังจ้ะยังยัง

เบิ่กเหมือนกันบเดิมมาเดิมลยอ่าเดี๋ยวถึงกัดดึงแน่นๆอ่าโอเคทีนี้ก็เชือกเชือกตรงนี้มันมันจะอยู่ตรงนี้เลักอยู่ตรงนี้เราต้องต้องแกะแบบนี้อ๋อต้องต้องดึงให้ให้เชือกมามาอยู่งนี่อืมทีนี้้องไม่ดึงดึงขึ้นมาดึงรอยย่างขึ้นมาครับ ดึงแท่งกมา,<อ>าให้ตรงกัดึงเลย,เลยอ่าเราผ่าลบไปกลับไปพันอันนี้นอ่ารถรถมาหลางตายางน้นั่นได้ไหมคะได้อันนี้มันจะโพรือมทำ้มันไม่โพเราต่ออีกอันหนึ่งไหมคะฟังถตาต่ออีกอันก็ต้องนี้ ทำตุ้มนี่เอบชอบตุ้มอันด้วยแต่ทุกสิ่งอย่างต้องมีถุงมือค่ะถุงม,มือถุงม,มือต้มมองจริงๆป้องกันอันตารายได้ด้วยอันนี้เป็นเงือกตุกเหมือนกันใช่ไหมคะใช่เหมือนกันอืมอืมเลี้งไปเลยอืม,อมเอาสี่พันกลับมาพันกลับมาที่เดิมมันต้องพันผีรอบห่ะคะพันผีรอดได้ ให้มันแน่นก็พอขวัญแน่นๆสีนี้เอาตรงนี้สดสดข้าในกันเลยเดี๋ยวสักนนสอดเข้าในสอดสอดอ่าตรงนี้อ๋อแล้วก็มาทางดึงไปอ่าอีกทีสอดกลับไอสอดเทา้ับอ่าเด้งบนด้งบนอ่าโอเอีกทีอีกทีอีกทีรอบหนึ่งได้เลยอืม เรียบร้อยโอเคค่ะอย่างนี้นี่คือแน่นแล้วใช่ไหมบับไม่ไปเลยโอ้เดี๋ยวดึงเข้านี่เดี๋ยวให้บางเปลี่ยนล้อยางอีกเส้นหนึ่งครับนี่ครับบาง ปกติบางมาตรวจหลักหรือว่ามาเปลี่ยนล้อยางตอนช่วงเวลาไหนครับเนี่ยช่วงตอนน้ำลืมลืมลืมลุ่มแต่ไม่ยังไม่เองเนี่ยเราจะเข้ามาของต้องดูตอนน้ําขึ้นน้ําลงใช่น้ำขึ้นน้ำลงเราไม่ต้องบุกกลุ่นเข้ามาหรือแบบตอนเช้าตอนบ่ายตอนเย็นตอนไหนตอนเช้าก็เหมือนกันอ๋อคือแบบดูดูดูน้ําด้วยแล้วก็ดูความสะดวกของเราด้วยครับใช่นี่เลี๋ยวติดอันนี้หอยอันนี้หอยอะไรครับนี่นางรับอันนี่นางลมใช่ไหมวันนี้ก็พร้อม แกะได้เลยครับอันนี้คือขนาดกลางนะข,ขนาดกลางนาี่น้องเมย์มานางลมเดี๋ยวเราจะเอากลับไปทำอาหารกันใช่ค่ะตัวนี้ก็เกะนีตะเกะพาไปติดปูนนะงเล็กกระเดียวแต่ว่ากีา่ไรได้ อันนี้มีเปลือกมาเลยนี่มาโลนี้ปิเซตเพราะว่ามันจะมีหอยหอยดางรมหอยกางดำเดี๋ยวหอยติบอือมีสามหอยนะครับับอันนี้เราเฉพาะหอยหนางมรมอหอยหนางรมน,นี่ตัวนี้หอย,หอยหนางนงรมครับตัวนี้หอย,หอยกางดำอ๋อเอาแล้วแกะด้เหมือนกันนะครันต่างกันยังไงฮะดูยังไงว่ามันแตกต่างกันยังไงดูดูซี่ครับดูซี่แล้เดี๋ยวก็ปัก ห้อยปากห้อยห้อยห้อยกังดำปากเหลี่ยมห้อยห้อยนางรบปากแกนิมครับเืีบางดูแป๊บเดียวนี่บางก็รู้เลยใช่ไหมรู้เลยครับนี่นี่มันจะมีเข้าที่ขาวที่เข้าห้อยกังดำจะไม่มีที่เข้าเลยอืมมันจะโรเกะครับซึ่งนี้นี่ห้อยติดห้อยติดเนี่ยห้อยติดนี้เราไม่เอาใจทำประโยชน์เลยนี่คือห้อยติดถ้ามันติดเยอะนี้ ต้องปั้นรอทิงมันแน่นมั้งหอยหนังลมมาเลโกหอยติดตัวรายเลยแหละนี่ครับนี่เก็บครับแค่บนไหนน้องแม่ดูหอยอ๋อที่บางบอกว่าเป็นหอยสีขาวเพราะตรงนี้มันเป็นสีขาวใช่ไหมครับข้างตีดรังตรงนี้ไม่ใช่สีขาวเลยอันนี้ขุดอย่างไรมันก็ไม่เข้าครับอันนี้อันนี้หอยหนังลมหอยหนังลมเลยอันนี้หอยมัน เดิมติดไม่นานแต่ได้จริงอย่างเกไม่ได้ตัวเล็กอยู่เพราฟังดูยังไงคะว่ามันติดไม่นานเพราะตัวมันเด่ยไม่ไม่ค่อยตัวดูจากขนาดตัวใช่ไหมใช่ไม่พอแกก็จะติดขาวตัวนี้ก็ห้อยกลางดำห้อยกลางดำตัวนี้เดี่ยวเราพาไปไปภาพพิทุกกันเลยหรื่องวัตถยาภาพรันีีบางคนเขาจะเหยียบห้อยตะกลมปาษาคนปากังห้อยกลางดำ อยกางข้าแต่ที่บ้านนี่ก็จะเรียกห,ยห้อยนางร่มหรือว่าห้อยร่ม,มเรามามาผ้าดูว่าระวางห้อยกางดำกับห,ห้อยนางร่มมันจะแตกต่างกันเป็นไหมนะเวลาผ่าก็ต้องหาที่ตูดก่อนนะคะอันนี้เาเร่ตูดไหมคะอันนี้ตูดมันเดี๋ยวว่าต้องต่อยมันให้มันรุดจากตรงนี้ก่อน อ๋อมันถึงจะแกะได้อันนี้ก็หอยนางรมนะหอยนางรมโอ้โคืออย่างนี้คือหอยนางรมซี่มันจะข้าวมดข้าวมดข้างๆนี่ก็ข้าวตรงนี้ก็ข้าวคือหอยนางรมแต่สักเดียว้า ค่อยกังดัมตัวนี้เลยนี่จะกบกลายเป็นนักนางรมเที่ยวพรมนี่ไม่มีผิดพลาดอยู่แล้วใช่ไหมเป็นยังไงครับข้างในเดี๋ยวต้อง ต้องเยยมก่อนเยยมก่อนเยมก่อนไม่ใช่หรือเปล่าอ่าก้ามดำเด่วเด่ววันเนื้อจะจะ่วยเหมือนกันนะ่วยเหมือนกันใช่ไหมอ่าถ้าถ้าดูตามเนื้อนี้ดูไม่ออกเลยใช่ไหมใช่ครับดูไม่ออกเลยสองอันคล้ายๆกันมากว้าวรสจะก็ก็คล้ายๆกันแต่ห่าหนังลมมันจะนึ่กว่าเนี้ยกว่ามันไอ้นี่มันจะหนุ่มกว่าถีถีคนร่อนมากมันจะเวลาคนถือห้อยมาเลี้ยง มันจะไม่รู้จักพอซื้อมาเลี้ยงล้วค่าต้นบางคนเป็นหอยนี้พอหอยนี้ราคาเขาเขาปีค่ายเป็นทุ่งเป็นทุ่งราคาถูกกว่าหอยนางรมถูกกว่ามากหอยนางรมนี่จะขายเป็นตัวใช่ไอ้นี่ขายเป็นถุงใช่เคยถ้าเกิดไม่ดูให้ดีนี่บางจนซื้อหอยกลางดำมาเลี้ยงแทนเป็นหอยนางรมไม่ได่เคยเคยมีเคยที่มีแต่ว่าคนเราไปซื้อเรารู้จักครับ พอพอเราบอกว่านี่ไม่ใช่ว่านางรมเขาบอกขอหยุดพิดครัดบได้ความจริงเขาวันรงกันค่ายว่้ยว่ายกานลํำเป็นราคาว้ายนางรม,มแต่เรามันรู้ว่า ก็ดีครับนี่ตัวนี้ห้อยหนังลมวิธีวิธีดูห้อยหนังลมสาหรับมือไม่คน่ดี่ไม่เป็นนี่นี่ครับให้เอามีดขูดตรงผิวหนังมันจะเปือกหอยมันหอยถ้ามีที่แบบนี้ไม่มีที่ได้ผลนั้นแล้วห้อยหนังลมใช่ห้อยหนังลมไหนะอีกวิธีนึงก็ปากปากห้อยหนังลมครับ มันจะหนิมมือลองลองเอามือมันหนิมนั่นติดดำๆมันมันไม่บาดมันไม่บาดอ๋อตรงนี้ใช่ไหมครับใช่นี่ปากนี้มันจะโอมามาปิดปากปหน่อยนี่วิธีการสังเกตอ่าวิธีการสังเกตใครเห็นไม่ได้มาลอกเราได้ตัวนี้รอ่าปร้อนเทนห้อยน้ำรมแน่นอนครับถ้าเป็นหอยกางดำหอยกางดำก็ตัวนี้อ่าครับสังเกตยังไงครับข้างนอกนี้ตรานี้เราจะดูปากมันจะไม่ก่อยโอ ความยิงเราจะดูแบบนี้มันจะเมือนกับมัดใช่ไหมใช่ครับนี่ปากมันจะเกลี่ยมันนี่ปากมันเกลี่ยมันจะนุ่มเหมือนหอยนะใช่พูดลองพูดดูพูดย่างไงมันก็ก็ไม่มีสีขาวไม่รู้ครับจะเป็นที่อื่นมันจะมีไล่ยที่ครับวิธีการแยก แบบที่เราไม่ต้องเปดิดดูต้องเปืดไม่ต้องเป<ช>ื้น,นถ้าเวลาเปื้นเร็วก็<ม>ก็เบ,บ็บเบบทิดลอยเลยนี้นี่พอเปื้นนี้ถ้าเราไปไปกินนะตำรานครับนี่นก็เปื้นตั้งวันนี้ก็ตั้งแบบนี้ถ้าก็ตั้งแบบนี้เราดูให้ดีกันนะมั้ง ถ้าเราเห็นสีดำนี่คือหอยกางดำใช่ไหมครับเราบอกเลยอันนี้ไม่ใช่หอยนางรมถ้าเกิดเป็นอเมขกาอาจจะลอกเราครับถ้าเป็นขาวๆอย่างนี้คือไม่มีไม่มีสีดำนี่คือหอยนางรมแน่นอนมันจะมีการลาดก็มันติดถีดหอยโขะครับจะเป็นที่ดำถุกตัวถ้่าหอยนางรมแต่ถ้าหอยนางรมบางทีมันจะมีที่ดำบั้งแต่ว่ามันจะไปอยู่ตรงอื่นจุดอื่นตรงนี้ติดติดทับมันก็อยู่ยิกหอยโขดจะเป็นที่ดำต่างต่างร่กว่า ค่ะค่ะพี่บอสตอนนี้เราก็รู้กันแล้วเนะว่าแบบหอยนางรมอะ่ะมันเป็นลักษณะยังไงว่าเราควรดูมันยังไงแบบไหนว่าไหนมันคือกรามดากรามขาวใช่ไหมคะแล้วทีนี้ว่าปากมันเป็นยังไง อทิพี่บอสพี่บอสคิดว่าไงบ้างคะตอนนี้ก็สรุปนะครับก็เราดูเราแยกออกจากภายนอกเราดูที่ตัวเปลือกมันก่อนถ้าเกิดมันเป็นสีขาวอย่างเงี้ยเราก็มั่นใจได้เลยว่าเป็นหอยนางรมใช่ไหมบ้างใช่ใช่ครับแล้วก็ถ้าเกิดเราแกะดูข้างในภายในแล้วมันไม่มีสีดําๆเขาเรียกอะไรนะเป็นตามันหรือเป็นอะไรนะตีทับนทับตีทับมันใช่ไหมมันถ้าไม่เป็นสีดําถ้าเป็นสีดําอย่างนี้ก็คือเป็นหอยหอยกางดาหอยกางดําอ่าถ้าเกิดเป็นไม่มีสีดําอย่างนี้ก็คือหอยนางรมแน่นอนอ๋อครับ สองสิ่งนี้เราแยกออกแล้วคราวนี้ตัวนี้หอยนางรมน้องเมย์จะลองพิสูจน์กินดูไหมฮะไม่ให้พี่บอสก่อนเลยค่ะให้พี่กินใช่ให้พี่บอสกินก่อนนั่นเดี๋ยวลองกินดูสักหน่อยใช่เราเราล้างด้วยน้ำพี่พีกินก็เอาเอาตั้งวันนี้เลยใช้นิ้วใช้นิ้วดันเข้าไปดันเข้าไปเลยเราขาดเครื่องเคียงครับแต่ตอนนี้เราขาดเครื่องเคียงกินของกินจากทางไหนได้ครับบังตางทางไหนก็ได้ดันอ๋อดันได้ใช้มือดันใช้ใช้นิ้วอ๋อโอเคลองกินนะเอาเลยก็ เป็นไงบ้างพี่บอนสดมากครับสดมากเลยครับบังนี่ถ้าเกิดมีน้ำมะนาวมีหอมเจียวนี่อร่อยเลยเดี๋ยวกับบ้านเราจะไปทำให้ครบจัดสูดเลยเดี๋ยวกับบ้านไปบังทำกับข้าวให้เรากินใช่ไหมได้ครับดีเลยครับดีเลยครับเดี๋ยวเราเกน้ำห้อยที่เราเก็เมื่อวันนี้ครับพาไปทำเป็นอาหารทั้งยำเลยก็กินกินครับแบบมีเคียงๆหิวเลยครับตอนนี้ องคางดำอีกสักก้อนไหมคะพี่บอสองคางดำก็ลองลองดูดำรสชาติเหมือนกันไหมเหมือนกันนะจะลองกางดำเดี๋ยวจะจะรู้ว่ามันจะนิ่มว่ามันจะนิ่มกว่าลึกนัดล้างแป๊บนึงนะหอยกางดำไม่เคยกินมาก่อนเลยครับหอยกางดำเคยกินแต่หอยนางรมจะลองดูว่ามันรสชาติแตกต่างกันหรือเปล่าจะเด็ดจังกินเหมือนกันใช่ไหมวิธีเหมือนกันเหมือนกันนะครับรสชาติเหมือนกันไหมกบนางรมสดครับ แต่ว่าหอยนางรมจะหวานกว่าผมว่าหอยนางรมหวานกว่าแล้วว่าความเนื่องกับความนิ่มหอยนางรมจะหนืดๆนืดกว่าตัวนี้นะใช่ครับต่ใช้ได้ครับหอยกลางดำมันจะมันนิ่มกว่าแต่ผมชอบหอยนางรมมากกว่าอ่ใช่ครับขอยอีนี้ซึ่งหอยกลางดำมันเลยราคาไ่ถูกกว่าถ้าตัวตัวก็จะราคาอยู่ตุ่งขึ้นครับครับบางกินบ่อยไหมครับหอยนางรมกินกินบ่อยกินบ่อยแกน้องเมย์จะลองบ้างไหมครับเออน้องเมย์ น้องเมย์น้องเมย์ลองไหมอ่ะลองสักหน่อยไหมให้น้องเมย์ได้ลองกินดูหน่อยโอเคครับอันนี้เอานิ้วเอาแบบไว้น้องบัตทำเมื่อกี้นี่อ่าอย่างนี้ก็ไปเลยอื้อหืออร่อยมากเลยคุณน้องเคี้ยวเข้าไปแล้วอร่อยเลยอร่อยเว้กอนอร่อยมากเลยค่ะสดมากใช่ไหมครับสดมันกรุบมัตบัตวัต ด้านมากอ่ะพี่บอสอ่าครับวันนี้น้องเมย์เราก็ได้กินหอยแล้วนะครับแล้วก็เราได้รู้วิธีการในการเลี้ยงหอยค่ะอ่า <c oughs> ก็วันนี้เราได้มาปักหมุดใช่ไหมครับมีการเปลี่ยนล้อย,ยาง <c oughs> เห็นกระบวนการในการในการทําหอยนะครับของการเลี้ยงหอยนางรมของบาง <c oughs> วันนี้เราก็ขอขอบคุณบางมากนะครับบางขอบคุณ <c oughs> มากเลยครับบาง <c oughs> เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะไปที่บ้านบางใช่ไหมครับ วันนี้สนุกมากคือพี่บอสได้ได้ความรู้อะไรเยอะมากจากสิ่งที่แบบเมม่รู้เกี่ยวกับเรื่องการหอยนางรมกว่าเราจะได้แต่ไออย่างมานี่มันไม่ใช่แบบขั้นตอนง่ายๆหรือระยะเวลาง่ายๆเลยพอมาสัมผัสเองทั้งการปาักการติดไหนจะร้อยยางไหนจะอะไรมันแบบมันเป็นแบบความละเอียดอ่อนของ ของคนที่นี่ครัใช่ครับเป็นวิถีชุมชนด้วยวิถีชีวิตของคนที่เขาทําประมงใช่ไหมครับใช่วันนี้เรามาดูในเรื่องของหอยนางรมใช่ไหมปกติน้องเมย์กินหอยนางรมสดไหมไม่กินค่ะไม่กินใช่ไหมอันนี้เป็นครั้งแรกเลยอย่างน้อยเราคือได้ได้รู้แล้วว่าหอยนางรมสดเนี่ยรสชาติเป็นยังไงคราวนี้น้องเมย์กลับไปอ่ะน้องเมย์ได้กินหอยนางรมมากกว่านี้แน่ใช่ค่ะอ่าวันนี้เราต้องขอบคุณบางก่อนนะครับว่าวันนี้บางพาเรามาให้ความรู้มากมายเกี่ยวกับการเลี้ยงหอยนางรมก็ขอบคุณบางด้วยนะครับคุณค่ะเดี๋ยวบางจะพาเราไปทีี่บบบ้าานงัยครด วันนี้พวกว่าท้าไปทาอ่าโอเคครับยังไงเดี๋ยวเราไปที่บ้านรังกันเลยฮนะไดะค้ครับครับ